สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับผม ก็เป็นการบันทึกเทปนะครับ ในของกลุ่มครูศิลป์ ก็พอดีว่าทุกวันนี้เราก็มีการพูดคุย เอ่อ เนื้อหาเกี่ยวกับงานช่าง หรือว่าเกี่ยวกับงานศิลปะเนี่ยทุกเช้าอยู่แล้วครับ ก็เลยว่าวันนี้ได้ถือโอกาสมาอัดเทปบันทึก เพื่อให้ผู้เรียนหรือว่าผู้ที่สนใจ อ่า ทางด้านศิลปะไทยอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าทางด้านประวัติศาสตร์ได้ฟังกันนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของสิปปะนะครับผม ก็รับหน้าที่บรรยายเนื้อหาแล้วก็ตอบคำถามโดยครูศิลป์นะครับผม ครับ
เอ่อครูศิลป์ครับ
อ่า
เอ่อช่างสิบหมู่นี่หมายถึงอะไรเหรอครับ
ช่างสิบหมู่เนี่ย ถ้ามองว่าช่างสิบหมู่เนี่ยมันก็ยังมองมองอ่ายังไม่ตรงจุดนะครับ เราต้องมองว่าเพราะช่างสิบหมู่เนี่ยมันเป็นภาษาไทย เราต้องมองว่าจุดแรกเริ่มของเขาก่อน จุดแรกเริ่มเนี่ยมันแปลว่าศิลปะนะครับคำว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นภาษาสันสกฤตนะครับคำว่าสิปปะเนี่ยมันเป็นภาษาบาลีนะครับคำว่าอาร์ตนะครับเป็นภาษาละติน
ครับ
นะครับ แต่คราวนี้เรามามองกันว่าสิปปะที่แปลภาษาบาลีนะครับสิปปะเนี่ยภาษาบาลีเนี่ยมองถึงอะไรอ่าสิปปะนะครับหมายถึงความชำนาญอ่าที่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นได้อย่างดี แล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้พบเห็น
ครับ
หรือเรียกง่ายๆว่าเกิดความประทับใจ
ครับผม
อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่น โต๊ะเก้าอี้นะครับ ที่มันนั่งแล้วมันสบายสบายสบายตัวสบายก้นเนี่ยอ่ารวมถึงเกิดความสวยงามด้วยอ่าพอสวยงามนั่งสบายด้วย ความรู้สึกประทับใจเนี่ยนะครับ เกิดจากว่าช่างเนี่ยสามารถทำโต๊ะทำเก้าอี้เนี่ยได้ดีนะครับ ไม่ได้มองถึงตัวช่าง
ครับ
อันนี้คือคำว่าสิบปะนะอ่าสิบปะก็คือความชำนาญ เน้นถึงความชำนาญ
มองถึงวัตถุผลที่ได้มาอะไรเงี้ย
ใช่ ผลที่ได้
ว่าเขาเก่งเหลือเกินในการเข้าไม้นั่งได้สบายเหลือเกินอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่
ชื่นชมในผลงาน
เขาเขาชื่นชมในผลงานมากกว่าตัวบุคคล อันนี้ความคิดแบบเอเชียเราเลยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ่าเขาจะไม่มองว่าเอ่อ ใครเป็นคนสร้างนะ
ครับ
ไม่ไม่มีชื่อแต่
ไม่มีชื่อ
อืม
โชว์ผลงาน
อ๋อ ไม่ไม่ได้เขียนชื่อว่าเก้าอี้นี้ของใคร
ใช่
ใครเป็นคนทำ
ใช่
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น
นั่นคือวัฒนธรรมแบบยุโรป
ครับ
นะครับ
อ๋อ
วัฒนธรรมเอเชียไม่มี วัฒนธรรมเอเชียคือคุณค่าของศิลปะนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากความสนใจในสิ่งที่เราเข้าไปสัมผัส
ครับ
อย่างเช่น ผมเข้าไปสัมผัสกับวัตถุสิ่งหนึ่ง อย่างเช่นเป็นโต๊ะ เป็นตู้ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมเกิดความประทับใจเนี่ย เรามองไปที่ตรงนั้นนะ
ครับ
เขาเราไม่ได้มองว่าใครเป็นคนสร้าง แต่เรามองว่าแก้วใบนี้เนี่ย อย่างยกตัวอย่างแก้วใบนี้ แก้วใบนี้สวยเหลือเกิน
ครับ
โอ้ มันสวยเหลือเกิน มัน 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 มันมีดีไซน์ มันมีไอเดีย แก้วนี้มันสวยเหลือเกิน
เก๋เหลือเกินอะไร
มันเก๋เหลือเกินแล้วเราจะหวง
แบบ
แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแก้วเหล่านั้นควรทนุถนอม
ครับ
แต่ไม่เคยตั้งคำถามว่าใครสร้าง
<chuckles> อันนี้คือแบบ
ว่า
เอเชีย
เอเชียเราเลย
เอเชีย ความคำคิดแบบคนเอเชีย
อืม
อ่าเอาพี่คนเอเชียเลย แต่ถ้าเป็นฝรั่งนี่โลโก้มาเลยครับ ลองพลิกดูใต้ ก้นแก้วนะครับตรงก้นแก้วจะเห็นโลโก้ของ
อย่าง อย่าง อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับแบรนด์อะไรเงี้ย
ฮะ อ่า อย่างเช่นแบรนด์ตะวันตกอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวกเวอร์ซาเช่หรือหลุยส์วิตตอง หรืออะไร
กุชชี่
เออกุชชี่ ซึ่งเป็นชื่อของของเขาอ่ะ
ครับ
นะครับ แต่เอเชียไม่มีนะ
อืม
อ่า
อืม
เพราะ เพราะเราให้ความสนใจกับสิ่งของเหล่านั้นนะครับ ที่บุคคลเข้าไปสัมผัสแล้วเกิดความพึงพอใจ
ครับผม
อ่า
แล้วทีเนี้ย แล้วสิปปะเนี่ยครับ เขาแบ่งเนื้อหาเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
อ่า
ในหมวดหมู่ของสิปปะ
ว่า เดี๋ยวแบ่งเนื้อหาเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่ามหาสิปปะ อ่า มหาสิปปะ คือคนในยุคก่อนเนี่ย ในยุคโบราณเนี่ย คืออินเดียโบราณเนี่ยนะฮะ เขาจะมองว่าคนที่มันเท่ๆ คนที่มันเท่ๆเก๋ๆเนี่ย มันจะต้องรู้เรื่องเนี้ย
ครับ
นะครับ มหาสิปปะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้มหาสิปปะเนี่ยถือว่ายัง มันยัง ยังไม่เก๋อ่ะ อ่าเขาเรียกว่าคนชั้นสูงเท่านั้นนะครับ
ครับ
ที่จะรู้เกี่ยวกับมหาสิปปะนะครับ กษัตริย์หรือเจ้าฟ้าอะไรเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ
อ๋อ
อ่า อย่างเช่น ข้อแรกนะครับ
ครับ
หัตถิสิปปะ
หัตถิสิปปะ
ครับ หัตถิสิปปะเนี่ยคือศิลปะการบังคับช้าง
ครับ อืม แบบอืม
อ่า
ต้องคนใหญ่คนโตเท่านั้น <unintelligible>
ใช่กษัตริย์เนี่ยต้องเรียนรู้วิธีการคล้องช้างนะครับ การบังคับช้าง อ่า อันนี้ อันนี้ก็คือถือว่า เป็นสำคัญเลย ที่ ที่ เอ่อ ลูกเจ้าฟ้าเจ้านายเจ้าแผ่นดินเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับ อ่า ข้อที่สองนะครับ อัศสิปปะ คือศิลปะการบังคับม้า
อัด อัดอะไรนะครับ
อ่า อัฏฐะ
อัฏฐสิปปะ
อ่า หรืออัสสะก็ได้นะ อัสสะสิปปะ การบังคับม้าก็เป็นธรรมดาก็จะอยู่ในลูปเดียวกัน อ่า เพราะเขาจะต้องใช้พาหนะเหล่านี้ เพื่อประกอบใช้ในการ อ่า อ่า การรบหรือการอะไรนะครับ
ครับ
อย่างเช่น พวกชาวมองโก ชาวฮั่น หรือ ญี่ปุ่น ใช่ไหมครับ โอ้โห จะเก่งมากเลยการขี่ม้า หมุนตัวบนม้าได้เลยนะครับ ม้าเหมือนเป็น เป็น เป็นอวัยวะ อวัยวะหนึ่งของเขาเลย เขาโชว์ความสามารถ พวกมองโกนี่เก่งมาก การบังคับม้าครับ นี่ก็คือ อัศสิปปะเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ระหว่างคนที่เป็นระดับชนชั้นผู้นำ ผู้นำนะครับ ต่อมาคือ รัฐสิปปะ นะครับ
รัฐสิป
รัฐสิปปะ หรือถ้าเขียนก็รอเรือถอถุงนะฮะ ซึ่งแปลว่ารถ อ่า
อ้าว แล้วทำไมต้องอ่านว่ารัฐะด้วยล่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นภาษาที่ อ่า ที่ไม่มีสระ
ครับ
อ่า การอ่านแบบอินเดียเนี่ยจะต้องใส่สระอะเข้าไป
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนี่ย เราจะรวมเป็นคำเดียว
ครับ
อย่างคำว่ารส รสชาติอย่างเงี้ย
ครับ
รสเนี่ย ถ้าเป็นอินเดียจะเรียกว่าระสะ ใส่สระเข้าไป
อ๋อ
ก็แปลว่ารสเหมือนกัน
อืม
นะครับ แปลว่ารสชาติ คราวนี้รถ รถเนี่ย รถที่แปลว่ารถยนต์
ครับ
นะครับ นี่ก็คือศิลปะในการบังคับรถ นะฮะ ดูให้ดีนะ คนขับรถเมล์นี่ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงนะ <laughs> คนขับแท็กซี่นี่ถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงนะฮะ เหนือกว่าเราเยอะนะฮะ
การ นั้นแสดงว่าอันนี้นี่ก็หมายถึงการบังคับเกวียนบังคับ อ่า
อ๋อ ในสมัยนั้น
ในในยุคในสมัยนั้นใช่ไหมครับ
อืม
รถศึก
รถศึกใช่ไหมเออ จริงๆมันก็ได้นะ
ครับ
แต่จริงๆวันด้วยความที่ว่ามันเป็นมหาสิปปะเนี่ย
ครับ
มันต้องสูงกว่านั้นสิ
มัน เออ มัน เพราะว่าอันนี้มัน
อ่า
กษัตริย์ไม่น่าจะมาต้องมาขับเอง <chuckles>
อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสมัยนั้นเขาเรียกว่าปัญจรถนะครับ
ปัญจรส
คือการบังคับบังคับเอ่อเหมือนกับมณฑปหรือเคหสถาน
โอ้
โอ้โฮ
ตอนแรกจะบอกว่า
ให้เหาะไป
ฮะ
บังคับด้วยจิตนะฮะ
ฮะ
ฮะ
เออมันมันเพราะเป็นมหาสิปปะไง มันต้องมันต้องไม่ธรรมดาสิ
ตอนแรกผมมองถึงอ๋อพวกราชรถอะไรพวกนี้
เออ นะฮะ
โอ้แต่ตอนนี้ใช้จิต
ใช้จิตบังคับเห็นไหมเราจะมีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาก็จะมีมณฑปของเขาใช่ไหมครับเวลาไปไหนก็จะมีมณฑปของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เหาะในอากาศอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่เป็นราชยาราชยานคานหามนะครับแบบอยุธยาไม่ใช่มันต้องยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับคือการบังคับด้วยจิต
ครับ
ครับ
การทำการใช้จิตที่บังคับให้เกิดการเคลื่อนที่
อือฮึ
อ่าอันนั้นเขาเรียกว่าการบังคับรถนะครับหรือการขับรถหรือรัฐะนะครับแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าการบังคับเนี่ยโดยบังคับโดยมีองค์ประกอบของเครื่องยนต์
ครับ
ครับ
ใช่ไหมมีเครื่องยนต์มีกลไกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เกิดองค์ประกอบตรงนั้นให้เกิดการขับเคลื่อนมีน้ำมันมีอะไรแต่สมัยก่อนเป็นการบังคับด้วยจิต
ก็เหมือนว่า ถ้าเป็นกษัตริย์ก็ต้องมีแบบผู้มีสมาธิสูง อะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ?
ใช่ใช่ก็ต้องฝึกฝึกตรงนี้เพื่อให้หรืออาจจะเป็นโอ้ถ้าพูดถึงนี่ยาวเลย
อืม
<laughs> อย่างเช่นรามเกียรติ์ตอนนางสีดาตอนที่พระรามถูกต้องสอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าอ่านั่งในเบญจรัฐะเนี่ยแล้วก็เข้าไปดูพระรามนะครับนะโดยการอธิษฐานจิตให้จิตใจบริสุทธิ์ว่าสามีได้ตายไปหรือยังอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่านะเพราะว่าเดี๋ยวเล่าแล้วเดี๋ยวจะยาว
<chuckles>
นี่ก็คืออ่า
รัฐะ
รัฐสิปปะ
ครับผม
นะครับต่อมาคือธนุสิปปะ
ธนุสิปปะ
อ่าธนุสิปปะธนุสิปปะนี่คืออะไรครับก็คือธนู
อืม
ศิลปะการยิงธนูโอ้โหศิลปะยิงธนูนี่ทุกชาติเลยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยนะเห็นไหมถ้าเราเคยเห็นตามภาพนะเขาจะแบบถอดเสื้อ
ครับ
ครับ
อ่าถอดแขนเสื้อฝั่งหนึ่งเพื่อสำหรับการเหนี่ยวเอ็นใช่ไหมครับแล้วก็ยิง
อ๋อ ครับ เขาจะมีอะไรสะพายด้วยหรือเปล่า?
อ่ามีลายสะพายโอ้ทุกชาติแหละครับชนชั้นนำของทุกชาติจะต้องยิงธนูได้แล้วต้องเป็นยิงธนูที่อย่างแม่นยำด้วย
แล้ว
ครับ
นะครับมันเป็นศาสตร์ตอนพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยิงธนูเห็นไหมครับ
อืม ครับ ใช่
ครับผม
อ่าตอนเลือกคู่ก็ยิงธนูอ่า ก็ถือว่ายิงธนูเป็นศาสตร์ชั้นสูง
อ๋อ
นะครับ
งั้นแสดงว่าในเอเชียนี่เรามองว่าการยิงธนูนี่เป็นศาสตร์ชั้นสูงที่สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันเป็นการบังคับจิตนะฮะ เป็นการบริหารจิตนะ
ครับ
การยิงธนูเนี่ย
อ๋อ
มันถือว่าเป็นอะไรที่สามารถเป็นศาสตร์ได้ไง
เพราะว่ามันยากเลยนะ
มันยาก เป็นการบังคับจิตให้ไปที่เป้าหมาย เป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ต่อมานะครับ ทะลุสิบปะ ทะลุนี่ก็คือถอถุงนะฮะ ทะลุสิบปะ ทะลุเนี่ยมันก็อาจจะมา อาจจะใกล้เคียงกับคำว่าถลุงนะครับ
ครับ
ทะลุสิบปะเนี่ยหมายถึงอะไรครับ คือศิลปะการทำเครื่องอาวุธ ดาบมีด อ่า ถ้าเกิดไปรบแล้ว อ่า เกิดเสีย เกิดจะต้องอยู่ในกลางป่า เกิดความจำเป็น การทำ อ่า การทำเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
พวกหอกเนี่ย
หอก การทำที่ดัก
ในป่า
ครับ
ดักสัตว์
อ่าฮะ อ๋อ
การอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงตรงนั้นด้วยนะครับ
อ๋อ
อย่างเช่นว่าการเอาตัวรอดในป่า
อืม
อารมณ์วิชาการเอาตัวรอด
เออศาสตร์เป็นศาสตร์
การเอาตัวรอดเป็น
เป็น
เลยนะ
ศาสตร์
ศาสตร์
เออ
รอดอ
เออ
อ่า
เหมือนทหารทหารอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
ในกษัตริย์ทุกคนต้องเรียนนะ เรื่องพวกนี้เนี่ย อ่า ทำอาวุธเอง มีอะไรอย่างเงี้ย ทำการวางแผนนะครับ อ่า การวางแผนเกิดศัตรูเข้ามาทำร้ายเนี่ย เราก็จะต้องป้องกันตัวเองได้
ครับ
ก็ต้องคือทะลุสิบปะนะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะครับมุทะสิบปะ
ครับ
มุทะ
มุทะ มุทะสิบปะ คำว่ามุทะ มุทะเนี่ย ก็หมายถึงมุทรา มุทราคือลักษณะการ อ่า การแสดงออกของพระรูปพระพุทธรูป ใช่ไหม มุทราก็คือการนับนิ้วนั่นเอง นิ้ว
นับนิ้วอ่ะ
มุทราเนี่ยก็แปลว่านิ้วนะฮะ การนับนิ้ว เอ๊ะ แล้วนับนิ้วมันเกี่ยวอะไร
อืม นับทำไมอะ
<laughs> นับทำไม
เอ่อเป็นการคำนวณวันเวลาหรือว่าคำนวณอะไรบางอย่างครับอย่างเช่นการพยากรณ์การค้าอะไรอย่างเงี้ยอ
อืม พยากรณ์เหรอ
ใช่
ย่างจีนก็จะมีลูกคิดใช่ไหมครับรุ่นนี่รวมถึงตรงนั้นด้วยไหมครับ
ใช่ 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 รวมถึงเหล่านั้น คือการนับนิ้วเนี่ยนะฮะ จีนก็เอามาทำเป็นลูกคิด
ครับ
อ๋อนับเลข
นับเลข
ก็คือบวกลบคูณหารอะไรเงี้ย
อย่างเช่นว่ามี เอ่อ ลูกแอปเปิลโยนอยู่บนอากาศ
ครับ
หนึ่งลูก ก็นับนิ้ว นิ้วที่หนึ่ง
ครับ
เอ่อ แอปเปิลมาที่สอง นับนิ้วที่สอง
อืม
อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นศาสตร์ในยุคนั้นนะ ในยุคนั้น ตอนยิง อ่า ต่อมาครับ อ่า ก็อยู่ในลูปเดียวกัน
ครับ
ครับ
นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ คณาสิปปะ
ธนาสิปปะ
คณาสิปปะ คณะศิลปะเนี่ยหมายถึงอะไรฮะก็คือศิลปะที่คิดตามคณิตศาสตร์
ครับ
อ่าใช้หลักการเมื่อกี้เรานับนิ้วแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
แล้วต่อมาก็เริ่มการบวกนิ้วกันละ
อ๋อ
อ่าการนับนิ้วที่มันมากกว่านิ้วอ่ะ
ครับ
อย่างเช่นนิ้วเรามีนิ้วมือสิบนิ้วนิ้วเท้าสิบนิ้ว
ครับ
พอมันเกินยี่สิบนิ้วเนี่ย
ยี่สิบ <chuckles>
<laughs> มันไปต่อไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มันก็จะต้องอ่าศาสตร์ที่สูงขึ้นมาคือคณะศิลปะ
ครับ
คณะศิลปะเนี่ยหมายถึงการบวกแหละ
อืม
ครับ
น่าก็จะเป็นศาสตร์อย่างเช่นอย่างเช่นอ่ายุโรปอย่างเงี้ยเขาก็มีการนับนะครับการนับการนับของยุโรปเนี่ยอย่างฝรั่งเศสเนี่ยนับได้แค่หกสิบอ่ะ
อืม
ได้แค่นั้นอ่ะ
ครับ
ครับ
แต่เอเชียของเราเนี่ยเรานับได้เป็นร้อย
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะเราใช้การนับแบบฮินดูอาราบิก
ฮินดู อาราบิก
อ่าฮินดูอาราบิกอาราบิกเนี่ยมันมีเลขหนึ่งถึงเก้าอ่ะเลขหนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่งถึงศูนย์นะครับและไอ้คำว่าฮินดูเนี่ยคือเก็บไว้ในใจตอนสมัยเด็กๆเห็นไหมฮะว่าอันนี้นะเก็บไว้ในใจนี่แหละคือลักษณะการคิดแบบฮินดูนะครับ
ครับ
อืม
มีมีภาพนามธรรมด้วย
ครับ
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยพวกทางยุโรปทางกรีกเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวขีด
อ่าเลขโรมัน
ครับ
งี้
อ่าเลขโรมันว่าขึ้นมาเขียนเป็น V I แล้วก็ขีดขีด I ก็เท่ากับตัวเลขตรงนั้น
ครับ
จำนวนตรงนั้น
จำนวนตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวต้อง ของเรามีเท่าไรนะอาจารย์ หนึ่งถึงเก้า เหรอเมื่อกี้
อ่าอ่าอาราบิกเนี่ยมันมีหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งถึงสิบ
หนึ่งหนึ่งถึงเก้าจริงหนึ่งถึงเก้าและสิบเนี่ยมันเป็นฮินดูคือเก็บไว้ในใจไงอย่างเช่นหนึ่งกับหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
หนึ่งกับหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเป็นเลขโรมันเนี่ยก็เรียกว่าสองใช่ไหมเพราะมีสองขีดอ่ะ
ครับ
ครับ
มันเป็นสองอ่ะ
ครับ
แต่ของเราใช้แบบฮินดูไง
ครับ
มีไว้ในใจเก็บไว้ในใจสิบ
อ๋อ วี วิจัย
<laughs> มันก็เลยกลายเป็นสิบเอ็ด
อ๋อ ครับ
อ่า
อ๋อ
อันนี้เป็นศาสตร์ของของของเอเชียเราเลยนะฮะ
ครับ
เก็บไว้ในใจ <laughs> อ่าคราวนี้นี่ก็คือคณาสิปปะนะครับ
ครับ
อ่าข้อที่แปดนะครับสังขยานสิปปะสังขยานะแบบขนมปังสังขยาเนี่ย
พูดแล้วหิวเลย
หิว
น่าพูดเราหิวเลยเช้าๆด้วยสังขยาสิปปะนี่แปลว่าอะไรอืม
เช้า ๆเลย การทำกับข้าวหรือเปล่า
ถูกต้องไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่ <laughs>
<laughs> มันไม่ใช่ศาสตร์ชั้นสูงขนาดนั้น <laughs> คือสังขยาเนี่ยนะครับก็คือศิลปะที่พิจารณาการแก้ปัญหาโดยใช้นโยบาย ที่ดีด้วยนะต้องวงเล็บด้วยที่ดีด้วย
อืม
หลักการนั่นเอง
ครับ
อ่าอย่างเช่น
อ๋อต้องมีหลักการ
ต้องมีหลักการบางทีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอะไรใช้อุปกรณ์อะไรในการแก้ปัญหา
ครับ
มันต้องมีหลักการใช่ไหมหรือว่านโยบายที่ดี ว่าเราเราควรต้องใช้หลักการนี้ในการแก้ปัญหา
ครับ
สังขยาสิปปะเนี่ยสังขยานสิปปะเนี่ยหมายถึงวิชาเกี่ยวกับการ ฝึกแก้ปัญหา
อ๋อ
อืมแก้ปัญหาแก้ปัญหาให้ถูกทางด้วยนะแก้ปัญหาที่ดีไม่ใช่ทำให้ตัวอยู่ในปัญหา <laughs> แล้วก็เข้าไปซ้อนปัญหาอีกทีนึง
แล้วก็อยู่ในปัญหา
<laughs> แล้วก็อยู่ในปัญหา
ไม่เออ ไม่ไม่ใช่แบบผู้ตัดสินไม่ใช่ทนายไงไม่ใช่อย่างนั้นประมาณนั้นหรือเปล่า
ก็อาจจะมีส่วนร่วมด้วย
อ๋อ
ก็คือพอพอเป็นกษัตริย์วันหนึ่งเขาจะต้องเป็นกษัตริย์ใช่ไหม
ครับ
เขาก็อาจจะต้องทำเป็นหน้าที่คือเป็นผู้พิพากษา
ตัดสินโทษ
ตัดสินโทษ
อืม
ครับ
แต่มันรวมถึงในทุกๆอย่างการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการสงครามในการใช้ชีวิตนะครับ
ครับ
ครับ
การ
อย่าง
การอยู่ร่วมกันการปกครองทั้งหมดเลยครับ
อย่างคำว่าสังขยาคำว่าสังคายนาเนี่ยมันมันความหมายในทางเดียวกันป่ะครับ
ไม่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  ไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับคล้ายๆกันแต่ไม่ไม่เหมือนกันในทีเดียวนะครับ อ่าต่อมา เลขสิบปะ อ่าเลขก็คือสระเอลอลิงขอไข่นะเลขสิบปะ หรือถ้าไม่มีสระอะเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเลขะสิบปะก็ได้นะครับอ่าน
เลขาสิบปะ
อ่าเลขะสิบปะอ่า อ้าวแล้วมันจะเป็นอะไร เป็นคณิตปะ
คณิตมีไปแล้ว
<laughs> คณิตมันมีไปแล้วแล้วเลขล่ะเออ
ก็ทำนายอะค่ะ
อืม
อ่า อักษร
อักษร
อ่า
เป็นอักษรเฉย
ใช่อักษรอ้าวเราไม่เคยได้ยินเหรอครับที่บอกว่าอักขระเลขยันต์
โอ้
ครับผม
อ๋อเมื่อเมื่อกี้แค่นับก็แต่อันนี้คือการเขียนแล้วนะครับ
การเขียนแล้ว
อ๋อ
อ่าเป็นอักขระเลขยันต์ คำว่าเลขก็คือแปลว่าอักษร นะครับเลขเลขสิบปะนะครับ ศิลปะในการเขียนอักษร อ่า
ครับผม
เอาละข้อต่อมานะฮะข้อที่สิบนะฮะ กาเวยะสิปปะ
กาเว
กาเวยะสิปปะ เอ๊ะแล้วกาเวยะสิปปะนี่มันจะเป็นอะไรดี มันจะเป็นเรื่องอะไร
อืม
การพยากรณ์แล้วครับ
งานพยากรณ์
การพยากรณ์
อ่าลองลองดูนะว่าที่ผมอธิบายไปตั้งแต่ข้อแรกๆเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันหมดนะ อย่างเช่นการบังคับช้างบังคับม้าบังคับรถนะมันจะมีอยู่ในรูปเดียวกันหมด
อ๋อใช่ฮะ
อ่ายิงธนูเครื่องอาวุธมีดดาบเนี่ยการนับนิ้วเนี่ยการนับนิ้วกับเลขก็ตรงกันนะ
ครับ
ฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวกับอักษรแหละ
ก็ เออ
การแต่งบทประพันธ์หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
อืม
กาบโคลง
ครับ
ศิลปะในการแต่งกาบกาบโคลงกลอนนะครับ การขับ
รวมถึงการขับด้วย
อ่าการขับเอาละข้อสิบเอ็ดนะครับมีทั้งหมดสิบสองข้อนะมหาสิปปะเนี่ย
อ๋อ
ข้อสิบเอ็ดก็คือโลกายะสิปปะอ่าโลกา
โลกา
อืมโลกายะสิปปะ
อันนี้น่าจะเกี่ยวกับโลกแล้วล่ะ
<laughs> เออโลกายะสิปปะเออโลกาก็น่าจะเป็นโลกใช่ไหมอืมก็พระพุทธเจ้าพุทธะเนี่ยท่านท่านทรงพูดอยู่เสมอว่าโลกะยตังใช่ไหมอ่าอันนี้ก็โลโลกายะสิปปะแปลว่าอะไรเราคิดว่ามันน่าจะเป็นวิชาสอนอะไร
แผนที่แผนภูมิอะไรอย่างเงี้ยจะ
ไตรภูมิ
ผมว่า
อ่า
น่าจะเป็นเกี่ยวกับการรักษาป่ะครับ
การรักษาอืมเป็นเหมือนเป็นหมอใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อนาโตมีอะ
อืมเอกษัตริย์ต้องต้องเรียนรักษาพยาบาลด้วยใช่ไหมรักษาเบื้องต้นด้วยใช่ไหม
เผื่อเผื่อเข้าไปในป่า
มันก็ อยู่นะครับ
เผื่อเข้าไปในป่าวะแต่อันนี้ผมว่าเป็นไอ้นี่ว่าเป็นแผนที่เป็นดูภูมิศาสตร์อะไรอย่างนี้เปล่า
อืม อืม
อืม
อ่าโลกายะโลกาโลกายะสิปปะนะครับก็คือเป็นศิลปะในทางโลกนะครับศิลปะในทางโลกเป็นวิชาด้วยว่าเรื่องการผสมธาตุ
อ๋อคือการเล่นแร่แปรธาตุ
แปรธาตุ
การเล่นแร่แปรธาตุ
ใช่ไหมครับ
มาแล้วมน
มาแล้ว
มนมา
<laughs> มาแล้ว <laughs> ผมบอกแล้วไงว่าในอดีตเรื่องนี้ต้องมี <laughs> ขาดไม่ได้
ก็ดีนะอาจารย์เผื่อเผื่อไม่ต้องไปลบไกลๆเสกเลย
<laughs> ได้ เสกเอาเลยนะครับก็คือสมัยโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าการทำประหลอดเนี่ยให้แข็งประหลอดนี่มันจะอยู่ในธรรมชาตินะ
ครับ
ครับ
อ่าประหลอดเนี่ยทำประหลอดให้แข็งตัวทำประหลอดให้เหลวอ่าเอาประหลอดใส่ไปในวัตถุใดวัตถุหนึ่งอ่าแล้วสามารถเก็บมันไว้ได้อันนั้นแปลว่าเท่มากคนที่ทำได้นี่คือว่าโคตรเจ๋งเลยสมัยนั้นโคตรเจ๋งเลยเก่งมากเพราะมันทำยาก
ครับ
อ่าแล้วก็ทำให้ประหลอดเนี่ยผสมกันเนี่ยให้เกิดทองคำขึ้นมา
อืม
อ่าเกิดทองขึ้นมา
ครับ
นะก็ทำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมีศาสตร์แบบนั้นมีการทดลอง
อ๋อ
เออจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะ
ครับวิทยาศาสตร์กันเลยมันเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงอะไร
อ่าเป็นวิธีการ ใช่อ่าถ้าเปลี่ยนรูปสร้างแล้วเปลี่ยนคุณค่า
อืม
อ่าจากตลอดให้มีคุณค่าที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับอ้าวต่อไปขัดขัตติวิชาสิปปะ คติวิชาศิลปะ คติเนี่ย เราเคยได้ยินคำว่าคติยะไหม
เคยครับ
เลือดคติยะ
ครับ
ก็คือเหมือนกับเป็น คำว่าคติเนี่ยหรือว่าคติยะเนี่ยแปลว่าเขต
เขต
อ่าแปลว่าเขตคติยะเนี่ยนะแปลว่าเขต เหมือนกับว่าเป็นผู้ครอบครองเขตอ่ะเหมือนเจ้าเมืองอะฮะกษัตริย์อย่างเงี้ย
ครับ
เลือดคติยะคือเลือดของผู้ดูแลเขต นะครับ และไอ้คติวิชาศิลปะเนี่ยเราคิดว่า สอนอะไร <laughs> ศิลปะในวิชานี้นะครับ
การเมืองการปกครอง
การการปกครองครับ
อ่าใช่ครับ
อืม
ก็คือนิติธรรมศาสตร์
นิด
วิอ่านิติธรรมศาสตร์กฎหมายไง
ครับ
งานปกครองแล้วก็ยุทธศาสตร์ด้วย
อืม
อ่าการปกครองการดูแลคนนะครับการบริหาร อ่า ถือว่าข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับ คนที่ เท่ๆในยุคก่อนเนี่ยต้องเรียน <laughs> หลักวิชานี้
ก็คือเหมือนว่า เหมือนว่าช่วงแรกนี่จะใช้แรงมาก่อนเลยนะครับ
ใช่
หลัง ๆ นี่เริ่มมาใช้หัวใช้ความคิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม เริ่ม
กษัตริย์ของเราเนี่ยทุกพระองค์ก็ต้องเรียนเรื่องแบบนี้นะครับ
ครับ
ต้องเรียนเรื่องแบบนี้ จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้ไม่ใช่อยู่ดีจับฉลากได้นะฮะ
ครับ
อ่าต้องมีระบบเรื่องของการคัดกรองแล้วก็ความรู้ในเรื่องแบบนี้ นะครับ เราไม่มีมาจากนายพรานขึ้นมาหรอกครับ แต่พม่ามีนะครับขึ้นมาจากนายพราน
ครับ
เขาเขาน่าจะไปเรียนทีหลัง
แล้ว แล้วแล้วกลุ่มงานช่างศิลป์เนี่ยมันอยู่ในหมวดไหนของสิบประหมู่อะคะอาจารย์
อ๋อหมู่งานช่างฝีมือใช่ไหมครับช่างเขาเรียกว่า ศิลปะสามัญนะ